มืดมามืดไป และสว่างมาสว่างไปหมายความว่าอย่างไร มืดมามืดไป คำว่ามืดมาหมายความว่า มนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้แล้ว ล้วนแต่มีความทุกข์ความสุขแตกต่างกัน บางคนมีความทุกข์ยากลำบากเป็นคนยากจน ไม่มีบ้านจะอยู่อาศัย ไม่มีอาหารจะกิน ไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มียารักษาโรค ที่เป็นเช่นนี้เพราะในอดีตชาติเคยทำกรรมชั่วมามาก ทำกรรมดีมาน้อย เมื่อมาเกิดในชาติปัจจุบันนี้ จึงส่งผลให้มีความทุกข์มากกว่าความสุข นี่คือความหมายของคำว่ามืดมา ส่วนคำว่ามืดไปนั้น หมายถึงมนุษย์ที่เกิดมาในชาติปัจจุบันนี้ ได้รับความทุกข์ยากลำบาก ดังเกิดมาแล้วข้างต้น ชาติปัจจุบันนี้ก็ยังทำกรรมชั่วอีก เช่นไม่เคยให้ทาน แต่กลับไปปล้นจี้ฉกชิงวิ่งราวลักทรัพย์เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เคยนำศีลมารักษากายวาจา แต่กลับประพฤติผิดศีลผิดธรรม เช่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ลักทรัพย์ ฉ้อโกง เป็นชู้กับสามีหรือภรรยาผู้อื่น พูดปดหลอกลวง พูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ แล้วยังดื่มสุราเครื่องดองของเมา เสพยาเสพติดให้โทษต่างๆ ขาดคุณธรรมประจำใจ ขาดความเมตตากรุณา ประกอบอาชีพทุจริตในการเลี้ยงชีพ มีความมักมากในกามารมณ์ ไม่มีสัจจะ ขาดสติคือความระลึกไม่ได้ ขาดสัมปชัญญะคือไม่รู้ตัว ว่ากำลังคิดชั่ว ว่ากำลังทำชั่ว ขาดหิริคือไม่ละอายต่อบาป ขาดโอตตัปปะคือไม่เกรงกลัวต่อบาป เมื่อขาดทั้งศีลขาดทั้งธรรม จิตก็จะเศร้าหมองตลอดชีวิต สร้างแต่กรรมชั่วไม่ได้สร้างกรรมดี ไม่ให้ทาน ไม่นำศีลมารักษากายวาจา ไม่เจริญสมาธิ ไม่มีปัญญา ไม่มีคุณธรรมประจำใจ ในชาติปัจจุบันนี้ก็จะพบแต่ความทุกข์ทรมาน เมื่อตายไปอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือสัตว์นรก ไปเกิดเป็นเปรต หรือเกิดเป็นอสุรกาย ก็แล้วแต่ว่าใครจะทำกรรมชั่วมากน้อยต่างกัน แต่ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็ยิ่งจะมีความทุกข์ทรมาน มากกว่าชาติปัจจุบันนี้อีกหลายเท่า นี่คือความหมายของคำว่า มืดมามืดไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้แจ้งเห็นจริงว่า มนุษย์และสัตว์ซึ่งเกิดมาในโลกนี้ ย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมดีมามาก เกิดมาจะมีแต่ความสุขมากกว่าความทุกข์ ใครที่ทำกรรมชั่วมามาก เกิดมาก็จะมีความทุกข์มากกว่าความสุข ท่านจึงตรัสสอนให้มนุษย์ ละชั่วประพฤติดี ทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เช่นท่านสอนให้เรารู้จักแบ่งปันทรัพย์ให้ทานบ้าง เท่าที่สามารถจะแบ่งปันได้ โดยตนเองไม่เดือดร้อน เพื่อเป็นการสะสมทรัพย์สมบัติไปใช้ในชาติหน้า เมื่อไปเกิดในชาติหน้า เราจะมีทรัพย์สมบัติเงินทอง ไม่ยากจน พระองค์ท่านสอนให้เรานำศีลมารักษากายวาจา ไม่ให้ทำชั่ว เพื่อกายวาจาจะได้สะอาดบริสุทธิ์ เกิดไปชาติหน้าจะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม และมีคุณธรรมประจำใจ มีความเมตตากรุณาเป็นต้น พระองค์ท่านสอนให้เราฝึกสมาธิ เพื่อให้จิตสงบ แล้วนำคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาพิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง ถ้าผู้ใดปฏิบัติตามได้ คือมีทาน ศีล สมาธิปัญญา ถึงแม้ว่าชาตินี้จะมืดมา แต่ชาติหน้าก็จะสว่างไปอย่างแน่นอน ถ้าหากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ส่วนคำว่า สว่างมาสว่างไป สว่างมาหมายถึง ผู้ที่เกิดมาในชาตินี้ มีความสุขมากกว่าความทุกข์ เช่นมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมาย มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม มีสติปัญญาดี มีพ่อแม่ที่ดี มีญาติพี่น้องที่ดี มีครอบครัวมีสามีภรรยาและลูกที่ดี เพราะในอดีตชาติได้ประกอบแต่กรรมดี มีการให้ทานด้วยทรัพย์สินเงินทองเสมอๆ และให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทนแต่อย่างใด เมื่อเกิดมาในชาติปัจจุบันนี้ จึงมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมาย ผู้ใดในอดีตชาติได้นำศีลห้ามารักษากายวาจาให้สะอาด ปราศจากความชั่ว และยังมีคุณธรรมประจำใจ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่กลับช่วยเหลือสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ไม่กระทำผิดกฎหมาย ไม่ทุจริตคดโกง ไม่ลักทรัพย์ หรือฉกชิงวิ่งราว หรือปล้นทรัพย์จากผู้ใด แต่กลับบริจาคแบ่งปันทรัพย์ให้ผู้ที่ขาดแคลน ไม่ประพฤติตนเป็นชู้สู่สมกับสามีหรือภรรยาของผู้อื่น แต่กลับช่วยเหลือสามีภรรยาที่แตกแยก ให้คืนดีอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่พูดโกหกหลอกลวง ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ให้ผู้อื่นได้รับความทุกข์ มีแต่สัจจะความจริงใจให้กับทุกคน ไม่ดื่มสุราเมรัย เพราะกลัวขาดสติสัมปชัญญะ ซึ่งเป็นเหตุให้ทำชั่วได้ทุกอย่าง มีสติอันรอบคอบอยู่เสมอ ผู้ใดได้ประพฤติปฏิบัติดังที่กล่าวมาแล้วนี้ ในอดีตชาติ เกิดมาในชาติปัจจุบันนี้ จะเป็นผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม สำหรับผู้ที่เกิดมามีสติปัญญาดีในชาติปัจจุบัน เนื่องมาจากในอดีตชาติ เขาได้มีสมาธิ คือมีความตั้งใจมั่น ที่จะศึกษาเล่าเรียนวิชาการต่างๆ ทั้งทางโลกและทางธรรม มีสมาธิในการฟังคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสนใจศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมนำมาปฏิบัติตามเสมอๆ ทำให้มีความรอบรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ที่เรียกว่าปัญญารอบรู้ คือรู้ผิด รู้ถูก รู้ชั่ว รู้ดี รู้บาปบุญคุณโทษ รู้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ สิ่งใดเป็นโทษ จะเลือกปฏิบัติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นเท่านั้น อีกทั้งประกอบแต่กรรมดี เมื่อเกิดมาในชาติปัจจุบันนี้ จึงเป็นผู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาด ประพฤติตนตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นหลักของพระพุทธศาสนา คือทาน ศีล สมาธิปัญญา มีสติสัมปชัญญะ มีหิริโอตตัปปะ เป็นคุณธรรมประจำใจ นี่คือความหมายของคำว่าสว่างมา ส่วนคำว่าสว่างไปนั้น หมายถึงผู้ที่เกิดมาในชาติปัจจุบันนี้ มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่าง ไม่ว่าชาติตระกูลมีเกียรติยศชื่อเสียง มีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมาย มีฐานะร่ำรวย มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม มีครอบครัวญาติพี่น้องที่สมบูรณ์ มีความสุขกายสุขใจ สบายกายสบายใจ ก็ไม่ลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ละชั่วประพฤติดี ชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสคือความโลภ ความโกรธ ความหลง ให้ทานแบ่งปันทรัพย์สินเงินทองให้กับผู้ที่ควรให้ นำศีลมารักษากายวาจาให้สะอาดบริสุทธิ์ เจริญสมาธิแล้ววิปัสสนาเพื่อให้เกิดปัญญา ด้วยความอดทนขยันหมั่นเพียร พยายามทำแต่ความดี ถึงแม้ตายไปแล้ว กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะพบแต่ความสุขความเจริญต่อไป หากสามารถชำระกิเลส คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ให้หมดสิ้นไปจากจิตใจได้แล้ว ในที่สุดจะเข้าสู่แดนวิมุตติหลุดพ้น ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกต่อไป คือเข้าสู่พระนิพพาน นี่คือความหมายของคำว่า สว่างมาสว่างไป
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม